สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถเข้าใหม่อีกเช่นเคยนะคะ อยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ ลูกค้าสาขา เก้าสิบเก้า เราอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ หรือเยื้องๆกับแมคโครนะคะ ลูกค้าอยู่เส้นขาเข้าเมืองนะคะ ก่อนถึงโรงเรียนเซนยอเซฟนะคะอ่าก่อนถึงโรงเรียนเซนโยเซฟ อ่าเต็นท์เราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ขาเข้าเมืองนะคะอ่ะวันนี้นะคะแอดมินรถจะพามาชมเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ สดๆร้อนๆกันไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าอ่ารอรอดูดูกันแบบนี้ไปเลยนะคะ คันนี้มาในโฉมสีดำนะคะ ลูกค้าแม็กพร้อมสวยมากนะคะคันนี้ อ่าแม็กเป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สีก็สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำสีนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้นะคะรถเราทุกคันคัดเกรดพรีเมียมทุกคันนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีของแถมติดมากับรถไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะ อ่าคันนี้ก็หล่อๆกันไปเลยนะคะ สีสวยมากนะคะ ลูกค้าลูกค้าเดิมถือว่าดูแลดีมากนะคะ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูไฟตา ไฟตาสวยงามมากค่ะ ลูกค้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ถ้าดูไกลๆนี่เหมือนตาเหี่ยวเลยนะคะ นี่สวยๆกัน ตามนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจมองหารถ Honda Civic อยู่ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีแอดมินคอย ตอบคำถามและให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็มีทีมเซลล์มืออาชีพ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ ในเรื่องการออกรถนะคะ ตัวนี้นะคะไฟอ่า ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ด้านหน้าด้านข้างตรงนี้เลยนะคะอ่า Civic รุ่นนี้เขาจะออกแบบมาได้สวยค่ะ ดีไซน์ได้สวยได้ มีความสปอร์ตอ่าเข้ากับตัวรถได้ดีนะคะ แล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านบนของประตูก็จะแต่งไปด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้า อ่าทั้งประตูด้านหน้าและประตูด้านหลังนะคะ ขอบด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวที่จะเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม smart key ให้ด้วยนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ สวยๆตามนี้กันเลยนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ไฟท้ายก็เป็นแบบตัว C นะคะ สวยนะคะ คล้ายๆบูมเมอแรงเนาะ อ่ สวยๆกันไปเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้เคยทำสีนะคะ ลูกค้าสีเดิมเลยนะคะ คันนี้การันตีได้เลยนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้นะคะ ไม่มีกอนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ อ่า เปิดออกมาด้านในนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นนิดหน่อยนะคะ เป็นตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ บุ กับ ขอบตัวหนังที่หุ้มนะคะ ตัวเบาะก็เช่นกันนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้เบาะหนังสีดำนะคะ แต่งลวดลายไปด้วย ตะเข็บด้ายแดงนะคะ เพิ่มความสวยงามและสปอร์ตไปในตัวนะคะ เบาะก็มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ตัว พักศีรษะก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ปรับตามความสูงความต่ำของตัวเรานะคะ ตามนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินจะให้ดู ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าชัดๆกันไปเลยนะคะ มาเริ่มในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีตัวเพิ่มลดเสียงนะคะ โหมดของโหมดเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็โหมดต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะคะ จะอยู่ ด้านล่างของตัวลดเพิ่มเสียงนะคะ ตัวปรับโหมดนั่นเองนะคะ ก็พวงมาลัยคันนี้ก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านค่ะ มีตาสัญลักษณ์ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ และก็เช่นเคยนะคะ ตัวนี้ หน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะแบ่งแยกออกมานะคะ ก็จะมีตัววัดรอบนะคะ ตัววัดความเร็วนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆของตัวเครื่องเอ่อตัวเครื่องยนต์นะคะ หากรถมีปัญหานะคะ เช่นเคยค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ แจ้งเตือนอยู่บนหน้าจอเรานะคะ ก็ช่วย save การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะ เราก็ save ตัวเราด้วยนะคะ ตัวนี้ขับไปก็พยายามมองที่หน้าปัดไปด้วยนะคะ และคันนี้นะคะก็เป็นแบบระบบสตาร์ทมือนะคะ เป็นแบบ push start นะคะคันนี้อ่า ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบสตาร์ทแล้วนะคะ เป็นรถรุ่นใหม่แล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็ขยับมาตรงกลางนะคะ ช่องแอร์ด้านบนนะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ ตัวนี้เป็นช่องแอร์คู่นะคะ แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉินตัวนี้กดใช้งานปกตินะคะอ่ะอันนี้แอดมินกดค้างไว้เนาะ ก็ใช้งานได้ปกติและส่องสว่างปกตินะคะ และในส่วนของหน้าจอเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ หน้าจอสัมผัสขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีโหมดต่างๆนะคะ อ่าด้านซ้ายและด้านขวาลูกค้าสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะแอร์ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ แค่เรากดปุ่มออโต้มันก็จะปรับอุณหภูมิภายในอัตโนมัติเลยนะคะ หรือถ้าเราไม่ใช้ออโต้เราก็ปรับได้นะคะ อยากได้ความแรงของลมเท่าไหร่นะคะ ความเย็นเท่ากี่เอ่อความเย็นกี่องศาตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะคะ และด้านล่างลงมาก็จะมีช่องเก็บของขนาดเล็กให้นะคะ วางโทรศัพท์วางเอกสารได้นะคะ วางกระเป๋าตั้งเนาะตัวนี้อ่ะแล้วก็เกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าอ่ะมีปุ่ม Eco Car ให้ด้วยนะคะ เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ใช้โหมดประหยัดน้ำมันได้นะคะ และเบรกมือนะคะจะเป็นแบบอ่ากดนะคะ ลูกค้าเพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนี้ก็สามารถล็อกได้เลยนะคะ ล็อกเบรกได้เลยนะคะอ่ามีช่องเก็บแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ก็กว้างพอสมควรนะคะ และที่พักแขนตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะคะ สามารถเลื่อนได้และเปิดได้นะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของขนาดเล็กให้นะคะ ตัวนี้อ่าโอเคค่ะ ก็หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางนะคะเอ่อไว้ใช้งานเป็นรถแบรนด์หลักนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ก็เราจะมีทีมเซลล์มืออาชีพคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะค่ะอ่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่งวดเท่าไหร่ตัวนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รถเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกอนะคะ ลูกค้า เอกสารเกี่ยวกับอาชีพก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อนุมัติเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หากลูกค้าเครดิตดีรอรับรถได้เลยก็ว่าได้นะคะอ่าสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นี่สอบถามกันได้เลยนะคะ รถเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งขนาดเล็ก รถเก๋งขนาดใหญ่ กระบะตอนเดียว กระบะแคบหรือจะเป็นแคบติดคอกหรือจะเป็นสี่ประตู รถครอบครัวขนาดเล็กขนาดใหญ่เราก็มีให้เลือกหมดนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะคะ เรามีรถให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าสงกรานต์แล้วนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ และส่วนลดให้ลูกค้าอีกมากมายนะคะทักแชทสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกทักเข้ามาก็เข้ามาด้วยตัวเองได้นะคะ มาทดลองขับรถก็ได้นะคะ ทดลองขับฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะในส่วนนี้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาทางเราก็มีบริการนำรถไปให้ชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา และที่สำคัญไม่แท้ไม่มีกอนะคะ ลูกค้าให้คิดถึงเราได้เลยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ โอเค วันนี้แอดมินโรสก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย